สวัสดีครับทุกท่านคลิปนี้นะครับเป็นรถ โตโยต้า ไมตี้เอ็ก สำหรับใครที่กำลังมองหารถเข้าสวนเข้าไร่ขนผักขนหญ้าขอนำเสนอคันนี้เลยนะครับ รถสภาพดีครับสวยเดิมพร้อมใช้งาน เครื่องดีเกียร์ดีชัดซีสวยช่วงล่างดีไม่ผุไม่ดามไม่เป็นสนิม มาลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากครับเจ้าของดูแลเป็นอย่างดี เครื่องดีครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลเครื่องแห้งๆกันเลย ลุยได้เลยครับขนผักขนหญ้าบรรทุกสิ่งของต่างๆเจ้าของเดิมใช้งานเป็นประจำ ราคาขายนะครับคันนี้ 68,000 บาท เอกสารพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะครับ รถจอดอยู่บ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้าหากว่าคนซื้ออยู่ไม่ไกลยินดีขับส่งได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0806097577 ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ